คุณแม่นกน้อยได้อัปเดตอาการป่วยของคุณพ่อหลอดแห่งวงเสียงอีสาน แฟนๆแห่ส่งกำลังใจให้รัวๆ ส่งกำลังใจให้ตลอดอย่างต่อเนื่องสำหรับคุณพ่อหลอดแห่งวงเสียงอีสาน คู่ชีวิตของคุณแม่นกน้อยอุไรพร หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณพ่อหลอดได้มีอาการป่วย และก็ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมาพักใหญ่แล้ว โดยล่าสุดคุณแม่นกน้อยอุไรพรก็ได้อัปเดตอาการป่วยของคุณพ่อหลอดโดยบอกว่าตอนนี้คุณพ่อมีสภาวะติดเชื้อ งดเยี่ยม แม่นกน้อยขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้พ่อหลอดด้วยดีมาตลอดนะคะ ซึ่งก็มีเหล่าคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างก็ส่งกำลังใจให้คุณแม่นกน้อยและคุณพ่อหลอดกันเป็นจำนวนมาก บางก็บอกว่าขอบุญรักษาค่ะ สู้ๆเด้อครับแม่ ขอให้พ่อหายป่วยไวๆครับ ขอให้พ่อหลอดหายในเร็ววันครับแม่ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจครับผม หายไวๆนะพ่อ ขอให้กลับมามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ขอให้พ่อหายไวๆ กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม พระเจ้าคุ้มครอง ขอให้พ่อผ่านพ้นนี้ไปได้เด้อครับผม ขอให้หายไวๆครับ เป็นต้น ทางแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่นกน้อยและพ่อหลอด แล้วก็ชาวเสียงอีสานทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอให้พ่อหลอดกลับมาแข็งแรงไวๆค่ะ